เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมชาว Free Fire ทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผม THE AUNG GAME นะครับผมวันนี้เราก็มาเล่น Free Fire ครับซึ่งทุกสังเกตครับเห็นอะไรไหมเปล่าครับ นี่นะครับคือปีสองห้าหกสี่นะครับผมได้โหลดเวอร์ชันเก่ามาเล่นนะครับผมนะซึ่งผมก็โหลดอันนี้ผมโหลดมาจริงๆนะเป็นเวอร์ชันของ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเวอร์ชันที่ Free Fire เอกหาพิภพนะครับแต่ ทำไมผมไม่โดนแบนเหรอก็ก็ผมมันเก่งอะครับผมโอ้โหสามารถเอาไฟล์เอาไฟล์ตอนปีสี่ปีที่แล้วมาเล่นได้นะผมไป ตอนนี้ ขอเวลาสักพักแป๊บหนึ่งนะผมนะก่อนที่เราจะไปเริ่มเกมนะครับกิจกรรมนี้ก็คือเออกดอ่านไม่ทันแล้วเออกูกดไปเร็วเกิน เอาไป ตอนนี้เราก็อยู่กับ ไอ ดี อีก ไอ ดี นะครับแต่ไม่ใช่ ไอ ดี หลักผมนะผมวันนี้ก็มาเล่น ไอ ดี นี้นะครับ ตอนนี้เราไปเล่นกันโหมด สี่ วี สี่ แรงกันดีกว่านะป่ะ กดเข้าดีกว่า และเข้าเกมอย่างนี้โอ้โหแป๊บเดียวมากแป๊บเดียวจริงๆยังไม่ทันจะพูดอะไรเลย เข้ามาตอนแรกนะโอ้โหนี่ฟังก์ชันปืนยังอยู่หันหน้าไปทางขวานะถ้าถ้าตอนสมัยนี้ก็หันไปทางซ้ายแล้ว เลือกก่อนเลยด้วยปืน จี สิบแปด นะครับ นี่เจอใครบ้างเนี่ยโอ้เจอทั้งสี่คนน่าจะ อ่า ก็แก่ๆกันอยู่นะอันนี้โหลดในเวอร์ชั่นของ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เราไปบวกกันเลยดีกว่าไป เอายี่นู่นคนหนึ่ง นี่ไงเออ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 ไปไปเออเอาไม่ตายเอา เออตาย เอานี่ล้มนะนี่ล้มนะไอ้ตัวนี้ยิงกูนี่ ยังไง โอ้โหเป็นไงเนี่ย เอาโดดลง เอ้า โอ้โหแหกกดวิสิ โดนนิดเดียวไอ้เหี้ยไม่เกือบขาหัก โอเคจบตาแรกไปแล้วหนึ่งศูนย์นะครับผมแล้วก็มี จี เอ็ม จี เอส อาร์โตนั่นเองครับที่นำไปที่หนึ่งนะครับ ซึ่งปัจจุบันคือ จี เอ็ม ตอนนี้คือเขาคือ จี เอ็ม จริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าเขาคือ จี เอ็ม จริงๆวะ จี เอ็ม ปลอมอ่ะ <laughs> เดี๋ยวใช่ เฮ้ยบ้านมีคนหนึ่งผมเห็นอยู่เนี่ยนี่ไงโผล่หัวมาละ เฮ้ยทำไมไม่โผล่มาวะฮะเอ้ยทำไมไม่โผล่มา เฮ้ยใครยิงเพื่อนนะอ๋ออ๋อเฮ้ยข้างบนกูรู้ละอยู่ข้างบน เฮ้ยโดนหัวไปแต่ไม่แตกไอ้เหี้ย ชุบก่อนนะ ขอบคุณนะเออไม่มีดิ เวอร์ชันนี้มันยังไม่มี ผมว่านะมันต้องมีสักช็อตช็อตใดเลยที่มันจะมายิงผมนี่นอนรอกันเลยชิวเกิน สายแมวนั่นเองนะโอ้โหตั้งชื่อแมวนะดูดูถ้าใครสังเกตสายแมว นั่นไงกูว่าละ แล้วเข้าหัวด้วย วินมานะ พี แซด แปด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 เจ็ดเจ็ดหกหกสี่ยังไง นี่เนี่ยโอ้โหก็คนโหดตึงอะครับผมคือกว่าจะยิงอะเนาะต้องรอให้ลุ้นอะจริงนะ มาเอ่อเปิดเลยดีว่า แม็กซ์แม็กเจ็ดเลยแล้วกัน ดูท่าทางเกมนี้จะชิวๆนะคือไปแบบชิวๆมาก ทีมรู้สึกว่าทีมนั้นไม่ค่อยตึงเลยไม่ตึงเลยนะ ขึ้นข้างบนเลยเอ้าเอาเก็บล้มสองอ่ะ มีล้มสามไหม ว่าแล้วล้มสาม ตัวหนึ่ง เอาแต่แล้วเนี่ยโอ้โหหมดอย่างไว เป็นเกมที่ไวมากๆเกมเนี้ย ก็แน่นอนนะเพราะมันยังแรงบอล บอลหนึ่งไม่มีดาวสักดาวเลยเออก็ต้องเร็วแล้วปะ เอาไปได้เกมที่สี่นะว่าจะเป็นยังไงนะผม จังหวะนี้ผมเดินไปก่อนเลยผมวิ่งไปก่อนเลยวิ่งนำก่อน ดูสิ นำเป็นยังไง ดูว่าว่ายังไม่มีคนว่ะ ตรงไหนวะคนอยู่ตรงไหนวะอันนี้ไงนี่ไงเดี๋ยวไล่ละ โดนกูแน่โดนกูแน่ เอาบวกไปอย่างงี้ เอายิงอะไรยิงอะไรอ๋อนี่นี่นี่แล้วกูยิงอะไรเมื่อกี้เนี่ย ดูพี่ลิงพี่ลิงพี่ลิงเอาไงพี่ลิงเอาไง นั่นไงกูว่าละ ไอ้ โอ้ย ปุ้ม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  ยังไงเนี่ย จี เอ็ม เจมาโตะเอาไงครับเออ พีบีแซดเก็บไหมเก็บหรือไม่ เออมันต้องอย่างนี้สี่นัดเดียวแตกเลยขอบ โคตรจัดจัดอะ ไปก็จบเกมแรกละไป นี่สองดาวเลย ตอนนั้นได้คอนเทนต์เลยสักอย่างเลยกิจกรรมอะไรไม่รู้ชื่อผม S H Y Line นะครับ มาต่ออีกสักเกมดีกว่ากำลังสนุกกำลังมันอยู่เลย มาเปิดด้วย จี สิบแปดนั่นเองเอ้ย เอ็ม ห้าร้อยดีกว่ากูงัดหัวแม่งเลยไป แต่แม่งงัดหัวไอ้พวกเหี้ยนั่นเลย หัวไอ้พวกที่ด่าชอบด่าเบี้ยว เบี้ยวเล่น Free Fire ก็กากเนี่ย งัดหัวเลยงัดหัวโชว์ดูเลยไอ้เหี้ย ด่ามากนะมึงเนี่ย สามเกมละสุ่มเจอเอสสองเกมดิ สุ่มเจอทะเลทราย ทั้งที่มันบอกว่าเป็น สี่ วี สี่ สุ่มแผนที่ฮะ หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ผมไม่ได้มองทัน ซ้ายเห็นนะซ้ายโผล่มาอยู่ ไออ้วงเอ้ยใช่ไอเบอร์สี่มึงดูด้วยเฮ้ยเขาหมัดใส่มึงอ่ะเนี่ยมึงไม่ดูเลยเนี่ย โอ้โหยังไงโอ้โห โง่ เออ สองคนนั้นเก็บหมดอ่ะ ตีหนึ่งชื่อชื่อมึงแปลกนะเนี่ยไอเบอร์สองเนี่ย อ่านผิดก็มั่วหน่อยนะอ่านอาจจะอ่านมั่วหน่อยขออภัยด้วย เอ๊ะเหมือนขนาดจะมีคนแบบเอามาเอามางี้ก็แตกเลยเออแต่มึงวิ่งมาอย่างนี้เลยเนี่ยโอ้โห ข้างหน้ามีคนผมเห็นอยู่ มึงไปอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย เตาหน้า เออ ออกมาดิออกมาดิ เอ๊ะมึงหลบหากูหาพ่อมึงเหรอเฮ้ยมึงหลบกูทำไมอะ ตายยังเนี่ยตายยังเนี่ย มันไงกูว่าอะไรไอ้เหี้ยไอ้ควายหลบเก่งนะมึงเนี่ยไอ้เหี้ยตายวงไปเออ มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ เอาพวกมึงทำอะไรกันเนี่ยโอ้โห ยิงเออแหละยิงก็ไปตายทีโอ้ย ยิงก็เดียวตายแต่กูเราพวกมึงนี่ก็มึงก็ไม่มาที อยากอยาก เดี๋ยวมีแน่นอน เดี๋ยวมีไปสองพวกมึงแน่นอนเพราะว่าปัจจุบันพวกมึงเป็นยังไงตอนนี้เราอยู่ในยุค สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ซึ่งก็คือจะเป็นแนวคล้ายๆเหมือนคลิปที่ย้อนเวลาไป สองพันยี่สิบ นะครับ ดูที่ตรงโน้นเออ ไม่ไม่ได้จับภาพคนนั้นว่ะ น้อยสายลมเป็นสายลมเออ ไม่มีหัวใจด้วยว่ะ ต่อมามาเติมด้วยปืนอะไรนะครับผมเลือกปืนอะไรดี กำลังลังเลอยู่ว่าผมกำลังเลือกปืนอะไรอยู่ก็ปืน เอ็ก เอ แปด เหมือนเดิมแหละที่ผมเลือกทุกครั้งนะครับ แมปนี้ไม่มีอะไรมาก เฮ้ยมานี่ มานี่ ไม้กูยิงสตีดี เฮ้ยเออแตกไปอีเหี้ยโอ้โหมึงยิงกูเกือบตายเนาะ ยิงกูเกือบตายนะมึงเนี่ยเมื่อกี้สมแล้วที่มึงตายไป แต่ในเกมนะ เกมไม่ใช่เกย์ เหลืออีกสองคน อยู่ไหนกันเนาะไป ไปมุดหัวอยู่ที่ไหนเนี่ย ตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าสองคนนี้มันหายไปไหนหรือว่าอยู่ข้างบนวะ อ๋อตรงนู้นด้านซ้าย โดนด้วยปืนโดนปืนอะไรยิงวะเนี่ย น่าจะอยู่รั้วข้างหลังแน่ๆ เออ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  เอ้ย ต่อมาเกมสุดท้ายจะเป็นยังไง เกมนี้ก็คงจะชิวๆเหมือนเกมสองกับเกมเมื่อกี้เนี่ยแหละ เราจะเริ่มด้วยซองนะผม นี่งัดโชว์ไปหนึ่งที ใช่ยิงโชว์ไปหนึ่งที สมัยนั้น สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะเป็นช่วงที่มือใหม่อาจจะมายุคยุคยุคใหม่นะ อืม แต่ แล้วลาดกูอีกโอ้โหถ้ามึงเป็นกีนี่กูงัดหัวละไอตัวที่มันเดินมาโง่อย่างเงี้ยเออ ถ้าเป็นตัวผมปัจจุบันนี่คือกูยิงละ แตกไหมเปิดสะบัดไป แตกหรือไม่ ตัวข้างหลังแน่ๆน่าจะน่าจะ เอ เอฟ เค อยู่ข้างหลังใช่ไหมผมเดาถูกไหมเพราะว่ามันไม่ขยับเลย อ่าเป็นอย่างที่ผมพูดจริงๆด้วย ปีต้นสุดท้ายโอ้โห สุดยอดกู คือจริงๆแล้วเมื่อกี้มันยิงไม่ออกก็เลยยิงออกแค่นัดเดียว แล้วขึ้นบรอนนะเองเป็นบรอนสองแต่ มึงดูด้วยว่า อะไรวะปีอะไรฮะมึงดูด้วยว่าเวอร์ชันไหนฮะ เป็นไงบ้างผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเมื่อไม่ให้พลาดคลิป ใหม่ๆนะครับผมนะ แต่วันนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ดูที่มีกฎหมายด้วยโอ้ทีมของฉัน เอาว่ะเปิดด้วยทีมของฉัน มาหลังจากที่โอ้ยมีคนแอดผมว่าน้อยสายลมยอมรับเป็นเพื่อนเลย ปัจจุบันนี้ยังอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเชิญชวนมาก่อน ชวนมาเนี่ยอ้าเข้ามา จะชวนไปเล่นหรือไม่ เอาไม่เล่นเหรอ
แค่นี้ก่อนนะไปแล้ว
อ๋อ
โอเคโอเค
โอเคในคลิปผมก็พูดว่าโอเค
Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like. And